ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง TheBestCH อีกครั้งนะครับผม แล้วก็วันนี้ก็อยู่กับเกม SD Gundam G Generation G Generation ETERNAL นะครับผม อ๋อ ชื่อแม่งยาว โอเค วันนี้ก็จะมีส่วนของการ Update ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับผมที่เราจะมาพูดคุยกันนะ ก็คือเป็น New Unit Feature ครับผม มี Story Event นะ มี Eternal ด่านใหม่โผล่เข้ามา แล้วก็มีอ่า End of Season Master League นะ อืม เริ่มที่อันแรกครับผม Unit Assemble เนี่ย ก็จะมีตัวเข้ามาใหม่ทั้งหมด สาม ตัวที่ทุกคนรู้ๆกันอยู่นะ ก็จะเป็นเนี่ย Gundam จี พี ศูนย์ สอง เอ นะครับผม ก็เป็นตัว Limited นะ แล้วก็ท่าเนี่ยเป็นท่า Map Weapon นะ Atomic Bazooka ครับผม ที่มาคู่กับคนขับก็คือกาโต้เป็น Limited เป็น Limit Limited Time เหมือนกันนะ แล้วก็เป็นสาย Support ซึ่งมันเป็น อ่าเขาบอกว่าอะไรอ่ะ สามารถชาร์จ skill อ่าชาร์จ Energy ได้นะ ก็คือ Recovery หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ Energy ที่เรามีนะ ก็อาจจะเอาไปใช้ในส่วนของอ่า skill map สองครั้งหรือเปล่า อันนี้ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะ เพราะต้องไปลองใช้กันดู ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นชาครับผมที่ไม่ใช่ตัว Limited แล้วก็คนขับก็เป็นชาเหมือนกันนะ อืม เป็นชาซาคุใช่ไหมสองนะ The The Origin นะ แล้วก็เป็นชาคนขับ The Origin เหมือนกัน ส่วนยานก็จะเป็นส่วนของ Supporter ยู อาร์ ที่ไม่ใช่ Limited เหมือนกันนะ All Stat Increase นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Restore เอช พี ก็เป็นยาน ยู อาร์ ปกติครับผม แล้วก็ Update ต่อไปเดี๋ยวจะเป็นในส่วนของ Story Event ครับผมก็จะอยู่ในโหมดนี้นะ ก็จะเป็นเหมือน Story Event เหมือนพวก Go Frame Blue Frame แหละที่เราเคยเล่นกันมาน่ะ ก็คือเราก็มาลงด่านใช่ไหมลงให้ครบทุกด่าน แล้วก็แล้วก็จะได้ตั๋วตั๋วบอสเนี่ย แล้วก็เราก็จะไปลงบอส ลงบอสแล้วก็เก็บของเก็บนั่นเก็บนี่แล้วก็เอาเหรียญเนี่ย เก็บได้เหรียญมาเนี่ยเอาเหรียญมาสุ่ม สุ่มตู้นี้ก็ตู้นี้ก็จะมีน่าสนใจก็จะมีเนี่ยที่อัพตัวใช่ไหมแล้วก็เนี่ยมีตัวมาให้เลยหนึ่งตัว แล้วก็มีคนขับนะยูรากินะ แล้วก็มีตัวมาให้อีก แล้วทุกขั้นก็จะมีในส่วนของใบสุ่มนะสามใบสามใบสามใบก็เป็นเก้าใบแล้ว แล้วก็อีกห้าใบเป็นสิบสี่ใบนะ อืม แล้วก็อันนี้ก็เป็นชุดเกราะครับผม Max เอช พี เจ็ดเปอร์เซ็นต์กับตั๋วอีกห้าใบก็เป็นสิบเก้าใบแล้ว โอ้ แล้วก็อันนี้ครั้งที่หกครั้งที่หกเหมือนจะไม่มีตั๋วนะ มีแต่พวกน่าจะมีแต่พวก skill นะ อืม ก็ห้องที่หกก็จะเป็นอันนี้ครับผม นี่อ่า increase attack เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เออแล้วก็มีอันนี้ครับผมที่น่าน่าสนใจก็คือ weapon upgrade part นะ ซึ่งมันหายากมากๆ ถ้าใครเล่นมาก็จะรู้ว่าแบบกว่าจะอัพตัว ยู อาร์ ได้เนี่ยแม่งโอ้โหใช้เยอะเยอะมาก แล้วก็หลังจากเจ็ดครั้งก็จะเป็นของแบบปกติและของที่เราฟาร์มกันมาแบบสกง skill ต่างๆนะ ก็เหมือนกับเป็น map มาให้เราฟาร์ม map เป็นอีเวนต์มาให้เราฟาร์มปกติไม่ได้มีอะไร นอกจากนั้นนะ แล้วก็มีเนี่ยมี dev dev diagram มาให้เราแบบเผื่อเราอยากแบบนะทำให้มันครบๆ แล้วก็มาทำเองนะ อืม แจกของแจกนั่นแจกนี่ แล้วก็ Update ที่ สาม เป็นในส่วนของ New State Eternal Road นะครับผม Eternal Road ก็จะเป็นนี่นะ State แล้วก็นี่น่าจะ Update ในส่วนของด่านที่ สี่ ที่ ห้า มานะ ซึ่งผมยังไม่ปลดเลย เออ ด่าน สี่ มันให้ใบอันนี้มา สาม ใบเลยนะ Upgrade Part แล้วก็ด่าน ห้า มันให้ในส่วนของใบ เอส พี หนึ่งร้อยยี่สิบ อืม แต่ว่าผมอยากผ่าน สาม อันเนี้ย มีใครรับจ้างลงไหมอะแบบ TeamViewer เข้ามาลงในหน้าจอผมอะเออ คิดด่านละกี่บาทบอกนะ อยากอยากผ่าน สาม อันเนี้ย เออ อยากเอาไอ้อันเนี้ยไปอัพตัวตัวเนี้ย ตัวเนี่ยกันดั้มอควาเรียสเนี่ย ตอนนี้ยังยังไม่ได้ปลดขั้น สาม เลย อืม แล้วก็เมื่อกี้ถึงไหนละ ถึง Update ที่ สาม ก็ Update ที่ สี่ ก็จะเป็นในส่วนของ End of Master League Season ศูนย์นะ อืม ก็ Master League ก็จบไปแล้ว Season ศูนย์นี่ ก็สำหรับผมก็อยู่ rank ประมาณนี้นะ rank สุดท้าย Master League ครบแสนห้าพอดีเป๊ะเลยเฉียดมาหน่อยนึง ก็ของรางวัลก็ได้ประมาณนี้ได้มาเรียบเรียบร้อยแล้ว นี่เพชรพันห้าเหรียญ Master League พันหนึ่ง เอส เอส อาร์ แล้วก็ใบสุ่มสองใบนะ อืม ซึ่งไอของที่เอาไปซื้อเนี่ย มันเอาไปซื้อของใน shop นี้นี่ Master League เห็นปะเนี่ยมันเอาไปซื้อเขาน่าเขาน่าจะซื้อ ถ้าไม่ Limit Break ยู อาร์ ก็เป็นแบบ Limit Break ยานอะคงไม่มีใครไปซื้อ เอส พี หรือว่าซื้ออันนี้ปะเออหรือหรือมีคนซื้อวะ ก็ไม่แน่ใจนะมันเป็น Ultimate Develop Must Material ยู อาร์ เหรอ Ultimate Develop Material ยู อาร์ ของผมมันใช้ได้ไหมวะแบบนั้นมันใช้อันไหน อ๋อ ผมใช้เป็น เออ ก็ใช้อันนี้นี่หว่า สีรุ้งเหมือนกันใช่ไหม เออ ก็ซื้อได้นี่หว่า ถ้าเกิดยังไม่ผ่านด่าน หรือว่าควรซื้อดีวะ แป๊บนะ เออ แต่ว่ามันได้ห้าสิบอันมันได้แค่ห้าเองนะ ถ้าใช้ อ่าก็นะห้าสิบเหรียญมันได้ห้า ห้าร้อยเหรียญได้ห้าสิบ ถ้าอยากได้พันหนึ่งก็ต้องใช้เหรียญ เอ้ย จะได้ร้อยเหรียญก็ใช้พัน พัน พัน coin อะ ซึ่งพัน coin นี่ก็เท่ากับซีซั่นหนึ่งเลยนะ ใช้เยอะพอสมควร เพราะงั้นเนี่ย เอ่อ เหมือนเดิมครับผม ใครรับจ้างลงส่วนของ Eternal Road นะ บอกเลยเนี่ย อันนี้น่า น่าจะคุ้มกว่านะ และเก็บไอ้ตรงนั้นไปซื้อในส่วนของตัวอัปเกรด ยู อาร์ มาอัพไอ้พวกไอ้นี่ดีกว่า <laughs> เออ ประมาณนั้นครับผมก็ แล้วก็มันมีส่วนของแจกเพชรฟรี สามร้อย นะ ส่วนอันเนี้ย End of Master League เนี่ย ถ้าเรากรอกโค้ดเนี่ย G Get Survey สอง เนี่ย แจกเพชร สามร้อย แล้วก็ไม่รู้ว่าเข้าไปทำ Survey มันได้เพชรด้วยอีก สามร้อย หรือเปล่า ลองไปทำกันดูนะ เดี๋ยวผมไม่ได้เข้าไปทำดู เดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน ประมาณนั้นครับผมก็โดยรวมของ Update วันนี้น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดใครเล่นเกมนี้เหมือนกัน หรือว่ายังไงรับจ้างลงหรือยังไงทักแชทหรือว่าคอมเมนต์ไว้ได้นะ แล้วก็ถ้าใครว่างๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้หน่อยแล้วกันครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับเกม SD Gundam G Generation G Generation Eternal ชอบพูดสลับกันเว้ย เออ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ